หนุ่มหล่อพ่อลูกติดอย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแม้พลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ไป แต่กระแสยังฮอตอยู่ยังครองตำแหน่งขวัญใจของสาวๆพ่อของส้มนั่นเองวันนี้คุณพิธาได้ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงที่จังหวัดระยอง ระหว่างพักเบรก นั่งทานข้าวกลางวันอย่างเป็นกันเอง นักข่าวก็ถามถึงสถานะหัวใจ เจ้าตัวไม่ปฏิเสธที่จะตอบ ตอบชัดเจน โสดสนิทจ้า ไปฟังกันเลย
ก็ดูเอาแต่งานแล้วก็ดูแลไอ้พี่พิมพ์ดูแลลูกเป็นหลักถ้าส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษหรือว่าอะไร
เอาพังพังคอมเมนต์พังอีก พังอีกเอาพังพัง
คอมเมนต์กดหัวใจส้มรัว
โอ้คนไม่มีแฟนเฮ้ยคนไม่มีแฟน
ยังว่างครับยังว่างยังว่างยังว่าง
คนไม่มีแฟน
ยังว่างแล้วก็ยังไม่ปิดใจแต่ว่ายังยังไม่มีโอกาสเท่านั้นก็ยังเชื่อว่าความรักก็สวยงามเสมอ
นี่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ